ครับในเรื่องของ ออทิสติกนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าในผู้ใหญ่ที่โตแล้วก็ตามนะครับนิยามหรือว่าจะให้ทำความรู้จักกันกับออทิสติกนั้นเนี่ยเราควรจะรู้จักกันตั้งแต่ตอนที่เป็นใหม่ๆเลยนะครับซึ่งอาการที่เป็นใหม่ๆนั้นเนี่ยมักจะเริ่มต้นในขวบปีที่2 ขวบแล้วเนี่ยเริ่มสังเกตแล้วว่าเอ๊ะทำไมเด็กกลุ่มนี้เนี่ยถึงเป็นกลุ่มที่ สื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องเอ๊ะพูดก็พูดยังไม่ค่อยได้หรือว่าเคยพูดได้บ้างกลายเป็นพูดไม่ได้ นะแล้วก็อาการการสื่อสารต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะใช้เป็น วิธีการ ที่ใช้มือแทนใช้นิ้วชี้แทนใช้ลากจูงแทน นะครับนะก็คือว่ามีความบกพร่องในเรื่องของการสื่อสารนี่เป็นอันดับแรกที่เราสังเกตเห็นได้นะครับก็คือพูดไม่ชัดพูดเป็นภาษาการ์ตูนพูดเป็นภาษาของตัวเองนะเป็นต้นนะครับในขณะที่เด็กคนอื่นๆนั้นเนี่ยพออายุขนาดในช่วงขวบปีที่2นี่คือพูดเริ่มพูดป้อพูดกันรู้เรื่องมากมายแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มนี้เนี่ยยังอยู่ในสภาพที่การสื่อสารบกพร่องอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับนะอันที่2เลยนะครับที่จะเป็นตัวที่เป็นตัวบอกการเป็นออทิสติกนะที่เราจะวินิจฉัยกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับก็คือเรื่องของพฤติกรรม นะครับพฤติกรรมที่ ซ้ำๆพฤติกรรมที่มีขีดจำกัดในการเกิดขึ้นของเด็กกลุ่มนี้นะครับก็คือว่ามีความสนใจหรือว่ามี การกระทำนะครับในสิ่งหนึ่งเนี่ยซ้ำๆอยู่เรื่อยๆนะครับนะบางคนก็ออกมาในแนวของการที่ว่าพูดอะไรซ้ำๆในเรื่องเดิมๆเล่าเรื่องซ้ำๆหรือว่าต้องการดูต้องการทำในสิ่งที่ทำซ้ำๆบางคน ต้องการดื่มนมยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวเท่านั้นสีนี้เท่านั้นตลอดเวลาบางคนอาจจะ ดูการ์ตูนก็ดูแต่เรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องอื่นไม่ดูเลยนะครับนะก็คือมีพฤติกรรมที่สนใจอะไรซ้ำๆเป็นพิเศษมากจนเกินไปโดยที่เราสามารถที่จะแจกแจงรายละเอียดมากไปกว่านั้นอีกได้นะครับเช่นในเรื่องของการสื่อสารเนี่ยเราบอกได้เลยว่าเด็กที่สื่อสารกันได้ไม่ดีนั้นเนี่ยมักจะมีปัญหาไปถึงเรื่องราวของ ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับเช่นพอเขาสื่อสารได้ไม่ดีนะสิ่งที่เขาจะเกิดขึ้นก็คือว่าเขาจะสบตาไม่ดีเลยบางคนไม่สบตาเลยครับนะซึ่งการไม่สบตานี่ก็เป็นประเด็นแรกเลยที่จะสามารถบ่งบอกได้ว่าเขา มีอาการทางด้านออทิสติกหรือเปล่านะให้สนใจนะครับว่าเด็กบางคนเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยในขวบปีแรกบางคนยังสบตาพอขวบปีที่2เอ๊ะพูดอะไรทำอะไรแทบไม่สบตาเลยนี่ก็เป็นตัวที่เราจะต้องสงสัยในพฤติกรรมตรงนี้ว่าเป็นเรื่องของการที่เด็กเนี่ยเริ่มจะสื่อสารไม่ค่อยได้แล้วนะครับการสบตาเป็นประตูแห่งการเรียนรู้นะต้องจำอันนี้ไว้นะครับการสบตาคือประตูแห่งการเรียนรู้เพราะฉะนั้นในเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเวลาเราจะรักษาเขา หรือว่าเราจะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเขาเนี่ยเปลี่ยนตรงนี้ก่อนเพื่อนเลยนะครับเปลี่ยนเรื่องของการสบตาก่อนเพื่อนเลยว่า ต้องเน้นต้องฝึกนะให้เด็กกลุ่มนี้สามารถที่จะทำให้เกิดการสบตานี้มากขึ้นกว่าเดิมได้อย่างชัดเจนนะครับในเรื่องสบตาก็เป็นอาการหนึ่งที่เราพอจะบอกได้ว่านี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเด็กกลุ่มนี้ และนอกเหนือจากอาการที่พูดตรงนี้แล้วนะครับเรายังพบพฤติกรรมของเด็กกลุ่มนี้ที่ไม่เหมือนคนอื่นก็ในเรื่องราวของการที่เด็กกลุ่มนี้จะถูกกระตุ้นนะได้ง่ายการกระตุ้นได้ง่ายหมายความว่าอะไรหมายความว่าเด็กกลุ่มนี้มีความบกพร่องหรือความผิดปกติของการรับรู้ครับเรื่องของเซนซอรี่นั่นเองเสียงเอ่ย เสียงดังไป นะครับเสียงฟ้าผ่า หรือว่าการรบกวนด้วยกลิ่นนะด้วยสีแสงต่างๆนะครับพวกนี้เนี่ยเด็กจะไวมากหรือไม่ไวมากโอ้ยอยู่ข้างๆตัวตะโกนให้ตายก็เฉยๆอันนี้ไม่ไวมากแต่ว่าเสียงเปี้ยงป้างมาอุกกลัวจนตัวสั่นนะครับหรือว่าคือมีพฤติกรรมที่ ผิดไปจากคนอื่นๆมากๆนะไม่เวอร์ไปก็น้อยเกินไปนะครับในเรื่องของตัวการตอบสนองต่อสิ่งการรับรู้ต่างๆในด้านเซนซอรี่นะครับเรื่องการรับรู้ตรงนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราสังเกตได้ในเด็กกลุ่มนี้ครับนะ